สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.ฐิตาภรณ์ ปนสุนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ สามสิบ บ้านโคกศรี ตำบลโคกศรีทองหลาง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สำหรับประวัติการศึกษานั้น ดิฉันจบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านโคกศรีทองหลาง ตำบลโคกศรีทองหลาง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาประถมการศึกษาปฐมวัย จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม โครงการครุทายาทเกียรตินิยมลำดับหนึ่ง จบประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และจบการศึกษาระดับปริญญาเอก ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารจัดการการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ สำหรับประวัติการทำงานนั้น ดิฉันได้เริ่มบรรจุข้าราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ณ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองทุ่ม ตำบลหนองทุ่ม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนอื่นก็คือดิฉันได้ดำรงตำแหน่ง ประกอบวิชาข้าราชการครูนี่ เป็นระยะเวลา สิบสาม ปีที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองทุ่มเลยนะคะ จากพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนั้นก็ได้ สอบดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โรงเรียนบ้านเปล่งนนกยอม เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคามนะคะ จากนั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดิฉันก็ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านแคน ตำบลแคน อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง จากนั้นก็ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ดิฉันก็ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านนิคมบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองปลิง ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านโคกก่อ ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ซึ่งจากที่เริ่มดำรงตำแหน่งผู้บริหาร เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งแรก จนถึง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนบ้านโคกก่อ ก็จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กทั้งหมด ซึ่ง และปัจจุบันนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ก็คือดิฉันได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส และเป็นโรงเรียนขนาดกลาง แต่ว่า ด้วยความเป็นผู้บริหารที่เคยดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนศึกษาขนาดเล็กมา และก็ได้นำนวัตกรรมบริหารหลายอย่างมาพยายามที่จะ บริหารพัฒนาโรงเรียนทำอย่างไรถึงจะให้โรงเรียนมีคุณภาพ มีความเป็นอยู่ที่ดีของนักเรียน โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย ดิฉันจึงได้ มีความตระหนัก โดยเฉพาะที่ เมื่อย้ายมาที่โรงเรียนบ้านโคกก่อจากวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ปีนะคะ เป็นเวลา สาม ปีเศษๆดิฉันได้ สร้างนวัตกรรมบริหารเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยเฉพาะถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัย ก็จะคิดถึงแต่เรื่องถนนหนทาง แต่ณในวันนั้นที่สถานการณ์ไม่ปกติ บ้านเมืองของเราไม่ปกติเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้นมา เป็นความตระหนักสำคัญ และก็เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งนะคะ ก็ได้นำนโยบายจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มาขับเคลื่อน ซึ่งทำให้พวกเราได้นำนโยบายนั้นมา มานำสู่การปฏิบัติ แต่ทำอย่างไร การปฏิบัติจะได้ผล ทำอย่างไรจะใช้กิจกรรมใด โครงการใดดี จะทำนวัตกรรมไหนที่จะทำให้โครงการของเรานั้นให้สู่ลูกหลานได้ปลอดภัย โดยเฉพาะในสถานการณ์ในยาม ที่บ้านเมืองไม่ปกติ และถนนหนทางที่โรงเรียนบ้านโคกก่อนั้น ขอนำเรียนว่าโรงเรียนบ้านโคกก่อเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็จริง แต่เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จะอยู่จุดศูนย์กลาง มีมีเส้นถนนที่มาบรรจบกันอยู่ห้าสาย นักเรียนในเขตบริการนั้นมีทั้งหมดสี่หมู่บ้านด้วยกัน ก็จะมีบ้านโคกก่อสองหมู่บ้านนะคะ จากนั้นก็จะมี โรงเรียนมีบ้านหนองบ่งมีบ้านโรงบ่มแล้วก็มีบ้านหนองแวงน้อยซึ่งในเขตบริการสี่โรงเรียนทำอย่างไรการไปมาของอีก สองหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลนั้นจะปลอดภัยนักเรียนบางคนขับขี่จักรยานนักเรียนบางคนมารถโดยสารผู้ปกครองบางคนมาส่งนั่นคือนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักและ กิจกรรมหนึ่งเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะทำให้เด็กปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการขับขี่รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นการรับอาหารเสริมนมอาหารกลางวันหรือการเดินทางไปมาสะดวกสบายอยู่ในโรงเรียนต้องปลอดภัยนี่คือสิ่งที่ดิฉันได้ตระหนักอยู่แล้วโดยเฉพาะถ้าไปเห็นถนนหนทางบ้านโคกก่อนะคะจะทราบว่าถนน หลายสายที่ที่ตรงนั้นจะเป็นโรงเรียนอยู่ตรงกลางถนนห้าทางด้วยกันที่เข้ามา ที่โรงเรียนไม่ว่าจะถ้าใครหรือ ผู้มาใช้บริการที่โรงเรียนบ้านโคกก่อจะทราบดีว่า ถนนตรงนั้นมีความ เสี่ยงมากต่อการที่จะเกิดอันตรายเพราะฉะนั้นเมื่อโครงการนี้เกิดขึ้น ก็คือความปลอดภัยในสถานศึกษาเกิดโครงการนี้ขึ้นเป็นนโยบายของสพทแล้วเป็นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งและดิฉันซึ่งเป็นผู้บริหารจะต้องนำมาขับเคลื่อนให้เกิดผลสำเร็จให้ได้จึงคิดนวัตกรรมขึ้นนะคะว่าเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ PASS Model นะคะซึ่งกิจกรรมหรือโครงการจะเป็นอย่างไรนั้นดิฉันจะขออนุญาตนำเรียนรายละเอียดที่ที่เราได้ทำซึ่ง ภายใต้ภายใต้ทฤษฎีระบบและในกระบวนการที่นำนวัตกรรมนี้มาใช้จะต้องภายใต้ วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นนวัตกรรมบริหารเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนที่ดิฉันได้ปฏิบัติมาแล้วเกิดผลสำเร็จเป็นผลอย่างยั่งยืนเพราะว่าตั้งแต่นำมาใช้ที่ที่โรงเรียนบ้านโคกก่อ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทำให้เราได้รับการรับรองจากกรมสวัสดิการและสวัสดิภาพแรงงานว่าเราเป็นโรงเรียนที่มีความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยที่ผู้ปกครองก็ให้ความพึงพอใจซึ่ง กระบวนการ PASS Model นั้นเป็นอย่างไรนะคะก็เริ่มจาก อยู่ในภายใต้ พี ดี ซี เอ Plan Plan นี่ เราก็จะมีตัว P ตัว P ก็ Participative ก็คือการมีส่วนร่วมซึ่งดิฉันเป็นผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะย้ายมาที่ดอนหว่านหัวหนองนะคะก็จะเจอที่บริหารที่โรงเรียนขนาดเล็กเป็นความยากแต่ก็เป็นความท้าทายที่ภายใต้ข้อจำกัดมากมายแต่เราเมื่อมาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านผลสัมฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็ตามโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยสิ่งที่เราจะนึกถึงและขาดไม่ได้นั่นก็คือการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและ ทุกไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายต่างๆนะคะเราจะต้องใช้ความร่วมมือโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านโคกก่อนะคะมีข้าราชการครูตอนที่ดิฉันมานั้นน่ะมีข้อจำกัดนะคะครูมีแค่สามท่านด้วยกันเพราะฉะนั้นมันเป็นความจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายแต่เป็นความท้าทายซึ่งเราได้ทำเราได้ผ่านโรงเรียนขนาดเล็กมาแล้วตั้ง สี่ห้า โรงเรียนนะคะก็ก็ลองที่โรงเรียนบ้านโคกก่อนะคะก็เห็นผลสำเร็จ โดยซึ่งจุดแข็งที่นั่นดิฉันได้ทำการสวอตนะคะ ผู้นำชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษานะคะให้ความร่วมมือดีเยี่ยมนะคะไม่ว่าจะขอความร่วมมือเรื่องใดนะคะท่านก็จะมานะคะ โดยเราจะมีห้องไลน์นะคะดิฉันเป็นผู้บริหารที่ให้ความสำคัญกับนโยบายของของ หน่วยเหนือของรัฐบาลนะคะของท่านรัฐมนตรีเพราะว่าท่านบอกว่า ใช้ ประหยัดกระดาษเรามีโซเชียลเรามีห้องไลน์ต้องใช้เป็นประโยชน์เมื่อไปรับประชุมตอนเช้ามาดิฉันก็จะส่งลงห้องไลน์คณะกรรมการกรรมการสถานศึกษา แล้วก็จะส่งห้องไลน์ของคุณครูบอกว่าเราได้นโยบายนี้มานะพอตอนบ่ายดิฉันก็จะกลับมาที่โรงเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาดิฉันก็ได้ขออนุญาตไลน์ด้วยวาจาได้โทร ในห้องไลน์ถือว่าเป็นเป็นราชการเพราะว่า ได้คุยกันเบื้องต้นว่าขออนุญาตบางทีมีเรื่องด่วนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามก็จะลงห้องไลน์การมีส่วนร่วมก็จะเห็นผลได้เร็วคณะกรรมการก็จะมาขับเคลื่อนช่วยเราจึงมีการปรึกษาหารือจึงหยิบยกตัว P ขึ้นมาเป็นตัวแรกนั่นคือขั้นตอนการวางแผนดิฉันก็จะใช้ตัว P เป็นสำคัญนั่นคือการมีส่วนร่วมของของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและก็องค์กรเครือข่ายภาคีเครือข่ายโรงเรียนข้างเคียงนะคะองค์กรอบตอสรพสต นั่นคือสิ่งที่เราอยู่รายล้อมรายล้อมด้วยคำว่าบ้านวัดโรงเรียนจากนั้นตัว A นะคะ A ก็จะอยู่ขั้นดูดูคือการลงมือทำเราวางแผนแล้วว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะกิจกรรมของเรานะคะก็จะมี กิจกรรมตัว A นี่ก็คือ activities ก็คือเราทำแปดกิจกรรมในเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยประกอบด้วยแปดกิจกรรมด้วยกันนะคะก็จะมีกิจกรรม โรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรม Big Cleaning Day นะคะแล้วก็กิจกรรมป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยรู้วินัยจราจรแล้วก็กิจกรรมส่งเสริมอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพนะคะแล้วก็กิจกรรมส่งเสริมอาหารปลอดภัย นั่นคือกิจกรรมที่ห้าแล้วก็กิจกรรมที่หกก็คือกิจกรรมจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะที่เหมาะสมให้ปลอดภัยกิจกรรมที่เจ็ดก็คือกิจกรรมส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกนักเรียนด้านความปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดกิจกรรมที่แปดก็คือกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยด้านสุขอนามัยในโรงเรียนนั่นคือแปดกิจกรรมที่เราได้วางแผนไว้ก็คือตัว A นะคะแล้วก็ ตัว S S คืออะไรตัว S อยู่ขั้นตอนของ C check ก็คือเรามาดูซิ safety ความปลอดภัยเกิดไหมตัว S ตัวนี้เราก็จะเช็คเช็คด้วยกันเช็คทั้งในเมื่อเรามีส่วนร่วมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนสภานักเรียนคุณครูเพราะฉะนั้นเหล่านี้พวกเราจะต้องมาช่วยกันมาดูซิว่าเช็คช่วยกันซิกิจกรรมทั้งแปดนั้นเกิดความปลอดภัยให้กับนักเรียนหรือไม่กิจกรรมใดที่ไม่ได้ผลเราก็จะไปดูที่ ตัว S ดูซิว่า คณะครูหรือคณะผู้มีส่วนร่วมทุกคนที่มาช่วยเช็คแล้วเนี่ยเขามีความพึงพอใจไหมก็คือตัว S นะคะ S ก็คือ satisfy ก็คือมีความพึงพอใจผู้ปกครองไหมเกิดจากเราจะเช็คได้อย่างไงก็คือผู้ปกครองนะคะดิฉันได้ทำการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนก่อนเปิดทำการเรียนระหว่างเรียนประชุมให้เขารู้ว่าเราจะทำโครงการความปลอดภัยให้กับลูกหลานของท่านนะลูกหลานของท่านที่มาอยู่ที่นี่จะต้องมีความปลอดภัยทั้งด้านสุขภาพอนามัยทั้งด้านขับขี่ทั้งด้านอยู่โรงเรียนแล้วอาหารการกินเป็นอย่างไรก็จะมีคณะกรรมการฐานศึกษาที่ดิฉันได้เชิญมาเป็นคณะกรรมการตรวจอาหารของเราด้วยนะคะนั่นคือสิ่งที่เราทำทำจริงถึงได้เกิดผลอย่างยั่งยืนเวลาเราไปขอความร่วมมือกับผู้ปกครองถ้าเราทำจริงเขาก็ให้ความร่วมมืออย่างจริงเพราะฉะนั้นเป็นความภาคภูมิใจที่ดิฉันทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ย้ายไปที่นั่น ในแม้ถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดแต่เราก็ดำเนินการอยู่ตลอดนะคะเด็กได้รับอาหาร ได้รับอาหารเสริมนมอาหารกลางวันไม่ได้รับเราก็ลงไปถึงบ้านนั่นคือกิจกรรมที่เราทำนะคะความปลอดภัยต้องเกิดกับเด็กไม่ให้เด็กเดินมาเอาอาหารที่โรงเรียนคุณครูนะคะดิฉันกับคณะกรรมการฐานศึกษาผู้นำชุมชนก็จะลงไปที่บ้านนำอาหารให้ถึงบ้านนำนมให้ถึงบ้านนำการบ้านให้ถึงบ้านเด็กต้องปลอดภัยต้องได้เรียนหนังสือแม้โรงเรียนปิดแต่นักเรียนต้องได้รับความรู้นะคะนั่นคือสิ่งที่ที่เราได้ทำทีนี้ทฤษฎีระบบมันเกี่ยวเนื่องยังไงทฤษฎีระบบก็คือตัวป้อน input Input เราจะเช็คได้ว่าโครงการของเรารูปนวัตกรรมของเราได้ผลหรือไม่นั้น ดิฉันก็จะมีทฤษฎีระบบ Input คือตัวป้อน ดูซิว่าคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย นโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการของสพฐ แล้วก็นโยบายของสำนักงานเขตจนมาถึงที่โรงเรียนนำสู่การปฏิบัติ ก็จับตัวป้อนเหล่านี้นะคะ คุณครูความพร้อมผู้บริหาร ความพร้อมของชุมชนนะคะ คณะครูมีความรู้อบรมเรียบร้อยในตรงนี้กิจกรรมตรงนี้ เราก็จะมาสู่กระบวนการ process process ก็จะมี พี ดี ซี เอ นะคะ พี ดี ซี เอ ก็จะมี ที่เรามีนวัตกรรมตัว PASS นั่นแหละค่ะก็จะไปอยู่ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เราจะทำวงจรคุณภาพทำงานหมุนอยู่ในตรงนั้นว่าได้คุณภาพไหม แล้วต่อไปเมื่อเราทำแปดกิจกรรมแล้ว เรามาดูซิผลผลิตประสิทธิภาพผลสัมฤทธิ์เราเกิดแบบไหนว่าความสำเร็จเราเกิดหรือไม่ ก็จะไปดูที่เอ่อ output output คือจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ ความมุ่งหมายที่ตั้งไว้ตามเอกสารที่ดิฉันได้ส่งไปนะคะ ที่ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรมนี้มีอยู่หกข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งดิฉันได้ นำเรียนตั้งแต่ในรายงานแล้วว่าเรา ทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อความปลอดภัยนักเรียน นักเรียนจะต้องอยู่ในโรงเรียนสถานศึกษา มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีคุณภาพได้รับอาหาร ที่มีคุณภาพอยู่อย่างปลอดภัย ผู้มาติดต่อก็จะต้อง มีความปลอดภัย มีความพึงพอใจ มั่นใจที่เมื่อเข้ามาใช้บริการที่โรงเรียนเรา มั่นใจในความปลอดภัย เราก็มาดูทีนี้ output นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เกิด แล้วก็เราเช็คด้วยกันตรงนั้นนะคะ ส่วน outcome outcome คือ สิ่งที่พลอยได้ ผลพลอยได้ นะคะ ที่เราได้นั่นก็คือจากที่เราทำมาทั้งหมด
ซึ่งโรงเรียนของเราก็ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นปีที่หนึ่งมอบโดยท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนของเราก็ยังคงดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัยนะคะโดยใช้นวัตกรรม PASS Model นะคะซึ่งรางวัลเราก็ได้รับรางวัลระดับดีเด่นนะคะเป็นปีที่สองติดต่อกันจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นะคะก็เป็นความภาคภูมิใจและก็ปีที่สามนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนของเราก็ยังคงดำเนินโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศให้กับนักเรียนทำให้โรงเรียนของเราก็ได้รับรางวัลระดับดีเด่นนะคะเป็นปีที่สามติดต่อกันจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานท่านอธิบดีกรมสวัสดิการ ลงนามโดยท่านอธิบดีกรมนะคะแล้วก็เมื่อปี สองพันห้ ร้อยหกสิบหก เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนของเราอีกค่ะ เพราะเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง นั่นก็คือได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัยของสำนักงานเขตทำการเป็นตัวแทนเข้ารับการคัดเลือกจากเขตตรวจราชการที่ สิบสอง และเราก็ได้รับนะคะ รางวัล ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของนวัตกรรมที่ดิฉันได้ตั้งใจสร้างและพัฒนาขึ้น
นอกจากรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น สาม ปีติดต่อกัน และรางวัล Best Practice จากเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ซึ่งเป็นรางวัล สี่ ปีต่อเนื่องแล้ว ผลจากการดำเนินงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศด้วย PASS Model ส่งผลให้นักเรียน ครู สถานศึกษา และผู้บริหาร ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ดังที่ได้แนบเอกสารรายงาน เพื่อเสนอขอรับรางวัลคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับการนำเสนอนวัตกรรมบริหารเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ด้วยรูปแบบ PASS Model โรงเรียนบ้านโคกก่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ